สวัสดีค่ะทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการ MRPD88 หมอฤทธิ์ผ่าดาว youtube.com Towers รายการ ดูดวงชะตาลัคนา 12 ราศี ดวงชะตาตามวันเกิด ดวง 12 ปีนักษัตรตามหลักเกณฑ์ โหราศาสตร์ไทย ระบบสุริยายา และโหราศาสตร์ไทย ระบบสิทธิวิชามหาเวทดุจดาว คำพยากรณ์ดวงชะตาเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินการวางแผนชีวิตของท่านในทุกๆด้านให้ดีที่สุดและโหราศาสตร์ไทย ระบบสิทธิวิชาพลังเคลื่อนย้ายจักรวาล บูชามหายันวัตถุมงคล ช่วยปรับเสริมดวงชะตาให้ดีขึ้นเป็นมหาและรวย เรียกทรัพย์โชคลาภในทุกๆด้าน ในด้านของการงาน การเงิน ความรัก และผ่าดาวเสริมดวงชะตาเพื่อสุขภาพที่ดีทุกวัน บริการดูฤกษ์ทำการมงคลต่างๆ ดูฤกษ์ออกรถ ดูฤกษ์ขึ้นบ้านใหม่ ดูฤกษ์เปิดร้านค้า กิจการ ดูฤกษ์แต่งงาน ดูฤกษ์ผ่าคลอด ดูชื่อนามสกุล ดูเลขมงคล ดูบ้านเลขที่ และในช่องรายการนี้จะมีรายการดวงชะตาต่างๆ ดูตามรายละเอียดบนหน้าจอเลยค่ะ ก่อนอื่นได้โปรดช่วยกดไลค์กดแชร์ คลิปกดติดตาม Subscribe ให้กับช่องนี้ด้วยนะคะ
สวัสดีนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการนะครับหมอฤทธิ์ผ่าดาวคลิปนี้เป็นคลิปดูดวงชะตารายเดือนประจำเดือนสิงหาคม 2565 นี้นะครับว่าดวงชะตาของแต่ละคนนี้จะเป็นอย่างไรบ้างนะครับเพราะฉะนั้นอย่าลืมนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์คลิปกด Subscribe กดแชร์คลิปให้กับอาจารย์ด้วยนะครับใครที่กดแชร์คลิปกดไลค์ให้กับอาจารย์เนี่ยขอให้รวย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 ณบัดนี้เทินสาธุชาวลัคนาราศีกรกฎนะครับในดวงชะตาในอิทธิพลดาวศุกร์เนี่ยจะย้ายราศีเนี่ยตำแหน่งก็เป็นราชาโชคในวันที่ 8 สิงหาคม 65 เวลา 23:55 น.นะครับชาวลัคนาราศีกรกฎนะครับในดวงชะตาในอิทธิพลดาวเจ้าเรือนภพพันธุแล้วก็เป็นดาวเจ้าเรือนภพลาภะเนี่ยนะครับสถิตกุมลัคนาของชาวราศีกรกฎนะในดวงชะตาเนี่ยก็ถือว่าเป็นราชาโชคนะครับส่งผลให้ญาติพี่น้องหรือคนในครอบครัวเนี่ยนะมีเกณฑ์การติดต่อคุกคีกับเจ้าชะตาตลอดส่งผลให้เจ้าชะตาเนี่ยได้รับสิ่งที่ดี หรือเจ้าชะตามีโอกาสได้บ้านได้รถได้ที่ดินที่อยู่อาศัยนะครับหรือทรัพย์สินเงินทองต่างๆก็ได้ในดวงชะตาและในขณะเดียวกันนะครับก็จะมีโชคลาภเงินทองไหลมาเทมาณชาริติประสิทธิเตนะครับนะยประสิทธิเมชาวราศีกรกฎในโชคลาภจะวิ่งเข้าหาคุณเต็มที่เลยนะ เพราะฉะนั้นพยายามสวดมนต์ไหว้พระทำบุญปฏิบัติธรรมเข้าไว้จะเป็นมงคลในดวงชะตานะครับแต่ในช่วงนี้ชาวราศีกรกฎระมัดระวังไว้นิดนึงระมัดระวังตัวของคุณเองให้ดีนะครับโดยเฉพาะใครยังที่ยังเป็นสาวเป็นแซ่ยังวัยรุ่นอยู่ยังเด็กๆอยู่18อ้ออ้อแอะแอะต้องระมัดระวังไว้ในหนึ่งในดวงชะตาเพราะอะไรคุณมีดาวศุกร์เล็งดาวเสาร์และประกบกันขนาดนี้คือกระซิบกระซิบนะอาจารย์เห็นดวงมาเยอะแล้วคนที่ถูกข่มขืนเนี่ยมักดวงเป็นแบบนี้เพราะฉะนั้นดวงคุณต้องระมัดระวังดูแลตัวเองให้ดีระวังการถูกข่มขืนหรือมันอาจจะถูกมีแรงกดดันนะอะไรก็แล้วแต่อึดอัดทุกข์ใจขมขื่นเนี่ยต้องระมัดระวังไว้ด้วยนะครับของชาวราศีกรกฎนะเพราะฉะนั้นเนี่ยพยายามสวดมนต์ไหว้พระทำบุญปฏิบัติธรรมเข้าไว้ก็จะเป็นมงคลในดวงชะตานะครับอย่าอยู่คนเดียวนะควรอยู่ที่ที่คนเยอะๆนะอยู่กับผู้ใหญ่พ่อแม่อะไรก็ต้องระมัดระวังตัวไว้นิดนึงนะครับอย่าไปที่ที่เปลี่ยวนะหรือที่ที่อาโคจรไม่ดีเลยในดวงชะตาของคุณนะครับในช่วงนี้นะระวังการเงินมีรายจ่ายความรักอึดอัดทุกข์ใจขมขื่นไม่ค่อยดีนะครับมาพูดถึงดาวต่อมาเลยนะครับก็คือดาวพระอังคารดาวอังคารนี้จะย้ายราศีในตำแหน่งก็เป็นป่าเกษตรนะครับในวันที่ 9 สิงหาคม 65 เวลา 4:32 น.นะครับชาวลัคนาราศีกรกฎนะครับในดวงชะตาในอิทธิพลดาวเจริญภพปุตตะแล้วก็เป็นดาวเจริญภพกัมมะเนี่ยครับมาสถิตอยู่ในภพลาภะนะตำแหน่งก็เป็นประแล้วก็เป็นอังคารขี่โคนะครับคือส่งผลให้คุณจะมีโอกาสในเรื่องของเสน่ห์ที่ดีในดวงชะตานะแล้วก็บุตรบริวารหรือสิ่งใหม่ๆต่างๆที่เกิดขึ้นจะนำโชคลาภหรือสิ่งที่ดีๆมาให้กับเจ้าชะตาอย่างไม่คาดคิดไม่คาดฝันนะครับและในขณะเดียวกันการงานหรือสิ่งที่เจ้าชะตารับผิดชอบอยู่นั้นส่งผลให้เจ้าชะตาประสบความสำเร็จในระดับหนึ่งแต่ก็จะได้มาแบบง่ายๆทำให้เจ้าชะตาเนี่ยเป็นที่สนใจในสังคมและคนรอบข้างเป็นอย่างดีนะครับและในเรื่องของการเสี่ยงโชคลาภซื้อลอตเตอรี่ต่างๆเนี่ยนะครับในช่วงนี้ชาวราศีกรกฎเนี่ยควรมีเลข3อยู่ด้วยเพราะเลข3นี้จะนำโชคลาภให้กับชาวราศีกรกฎเป็นอย่างดีในดวงชะตา นะครับหรือถ้าไม่อย่างนั้นคุณให้บุตรบริวารหรือลูกของคุณเนี่ยคนที่อายุน้อยกว่าเนี่ยไปซื้อลอตเตอรี่ให้ก็ได้ก็มีโอกาสที่จะถูกมีโชคลาภด้วยเช่นกันของชาวราศีกรกฎนะครับมาพูดถึงดาวต่อมาเลยก็คือดาวพระเกตุดาวพระเกตุนี้จะย้ายราศีเนี่ยในวันที่ 9 สิงหาคม 65 เวลา 4:46 น.นะครับดาวพระเกศสถิตภพปัตตนินะครับส่งผลให้ดวงชะตาของคุณเนี่ยนะครับมักจะมีคู่ครองเป็นชาวต่างชาติจึงจะดีนะครับหรือดวงบางคนเนี่ยมักจะหาคู่ได้ยากนะมักจะแต่งงานช้านะครับแต่ถ้าดวงชะตาใครแต่งงานเร็วเนี่ยนะ มักจะอยู่ด้วยกันไม่ยืดยาวนะเพราะฉะนั้นก็ต้องใจเย็นๆเข้าไว้ดีที่สุดนะครับอย่าเพิ่งรีบร้อนต่อสิ่งใดค่อยๆดูกันไปนะครับในดวงชะตาไม่ควรรีบร้อนในเรื่องของความรักนะ ส่วนในด้านของโชคลาภเนี่ยมักจะฝันแม่นนะครับเพราะฉะนั้นถ้าดวงชะตาคุณเนี่ยฝันถึงตัวเลขอะไรก็แล้วแต่เนี่ยให้ไปซื้อลอตเตอรี่เลขนั้นมีโอกาสที่จะถูกมีโชคมีลาภรางวัลที่1แจ็คพอต30 ล้านบาทนะครับหรือถ้าดวงชะตาคุณเนี่ยอาจจะอยู่ต่างประเทศคุณก็อาจจะไปซื้อลอตโต้ก็มีโอกาสที่จะถูกเป็นร้อยล้านพันล้านได้เลยตามสบายเลยนะครับหรือคุณอาจจะพบคู่ครองชาวต่างชาติก็ได้นะครับแหมก็ขอให้พบในชาตินี้นะไม่ใช่ชาติหน้านะครับนะ <laughs> และอิทธิพลดาวพระเกตนี้เจอกับดาวเสาร์ถือว่าให้คุณต่อเจ้าชะตาในด้านของการงาน นะครับเกตนี้ไปเล็งกับดาวศุกร์ดีในเรื่องของการเงินการทอง ในเรื่องของเพศตรงกันข้ามเพราะฉะนั้นดูแลตัวเองให้ดีนะครับชาวราศีกรกฎอาจารย์บอกไปแล้วนะ ระวังนะระวังนะ <laughs> โอเคมาพูดถึงดาวต่อมาเลยก็คือดาวพระอาทิตย์นะครับดาวอาทิตย์ที่จะย้ายราศีเนี่ยในวันที่17สิงหาคม65เวลา 20:46 น.นะครับชาวลัคนาราศีกรกฎนะครับในดวงชะตาในอิทธิพลดาวเจริญภพกดุมภะเนี่ยก็มาอยู่สถิตในภพกดุมภะตำแหน่งก็เป็นเกษตรนะครับหมายถึงเนี่ยรายได้ของเจ้าชะตาเนี่ยอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับจะมีเงินมีทองเป็นกอบเป็นกำมีโอกาสได้จับเงินแสนเงินล้านร้อยล้านแหมทำเป็นเล่นไปนะครับถือว่าชาวลัคนาราศีกรกฎเนี่ยดีด้วยบุญอย่างชัดเจนเลยนะครับบุญนำพาวาสนาส่งในช่วง1เดือนนี้เลยนะครับมาดาวต่อมาเลยนะครับก็คือดาวพระพุธดาวพุธนี้จะเดินมนนะครับในวันที่20สิงหาคม65เวลา 20:05 น.นะครับชาวลัคนาราศีกรกฎนะครับอิทธิพลดาวเจริญภพสัตว์ช้าแล้วก็เป็นดาวเจริญภพวินาศเนี่ยสถิตอยู่ในภพสัตว์ช้าตำแหน่งก็เป็นเกษตรเป็นมหาอุดแล้วก็เป็นพินทุบาทนะครับเพื่อนคนรอบข้างหรือคนในสังคมของเจ้าชะตาที่เกี่ยวพันอยู่ด้วยนั้นเนี่ยเป็นสังคมที่ดีแม้จะมีปัญหาอุปสรรคบ้างแต่ก็ส่งผลให้เจ้าชะตาเนี่ยมีชีวิตความเป็นอยู่ที่มั่นคงและในขณะเดียวกันความเสียหายมักจะเกิดขึ้นในหมู่สังคมคนรอบข้างของเจ้าชะตาแต่ไม่ส่งผลกระทบกระเทือนถึงฐานะความเป็นอยู่ของเจ้าชะตานักและดวงชะตาของคุณเนี่ยมีโอกาสได้พบเพื่อนเก่าๆด้วยอย่างไม่คาดคิดไม่คาดฝันนะครับต่อมาเลยนะครับจะมาพูดถึงในเรื่องของพระจันทร์ดับกับพระจันทร์เพ็ญกันเลยนะครับในดวงชะตาพระจันทร์จะดับในวันที่27สิงหาคม65เวลา 15:29 น.นะครับดับอยู่ที่ราศีสิงห์ในภพการเงิน ช่วงนั้นการเงินอาจจะมีปัญหามีเรื่องเสียเงินนะครับต้องระวังนิดนึงนะและพระจันทร์ก็จะเพ็ญพระจันทร์จะเพ็ญในวันที่12สิงหาคม65เวลา 7:59 น.นะครับพระจันทร์เพ็ญอยู่ที่ ราศีมังกรอยู่ในภพปัตตนิดีในเรื่องของความรัก นะครับคุณจะมีเสน่ห์ต่อเพศตรงข้ามที่ดีในดวงชะตานะก็ถือว่าให้คุณนะครับพยายามสวดมนต์ไหว้พระทำบุญปฏิบัติธรรมเข้าไว้ก็จะเป็นมงคลในดวงชะตานะครับมีโชคลาภนะแล้วก็มีหลายคนถามว่านะครับอาจารย์จะเสริมดวงชะตาอย่างไรให้ดีขึ้นนะครับเรื่องการเสริมดวงการที่จะเสริมดวงนี้ดวงมันก็คือดวงชะตามันมาจากกรรมเก่าและกรรมใหม่คนทุกคนมีกรรมคือการกระทำเราไม่สามารถเปลี่ยนแปลงกรรมในอดีตได้และไม่มีผู้ใดหน้าไหนที่จะมาบังคับยัดเยียดกรรมใส่มือของคุณได้นอกจากตัวของคุณเองเงากรรมของตัวของคุณเองจะเป็นผู้บันทึกทั้งกรรมดีและไม่ดีคนเราไม่สามารถเลือกที่จะเกิดได้จึงมีคำพูดที่กล่าวไว้ว่าบุญพาวาสนาส่งแข่งบุญแข่งวาสนากันแข่งไม่ได้จงทำดีเข้าไว้คุณต้องมีศรัทธามีกำลังใจที่จะสู้กับทุกอย่างในชีวิตเพราะมันทำให้เราได้ใช้กำลังสมองกำลังกายกำลังสติปัญญาตามหลักธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็คือไม่มากเกินไปไม่แข็งเกินไปไม่อ่อนเกินไปไม่น้อยเกินไปต้องมีความพอดีพอประมาณความพอเพียงให้มีความสมดุลอยู่ตรงจุดศูนย์กลางของ center ตรงกลางของจักรวาลอันเป็นมงคลเพราะฉะนั้นคนเราต้องขยันดีมีความอดทน 1. สัจจะคือความซื่อสัตย์ 2. ธรรมะคือการฝึกฝน 3. ขันติความอดทน 4. จาคะคือความเสียสละทุกสรรพสิ่งบนโลกใบนี้เกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไปแต่หลักธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไม่มีวันที่จะดับสูญหายไปเพราะมันคือความจริงคือสัจธรรมและคนเราต้องมีทานศีลภาวนาด้วยการทำบุญการสวดมนต์ไหว้พระทำบุญปฏิบัติธรรมเป็นมงคลในดวงชะตาทำให้ชีวิตมีสุขหากดวงชะตาผู้ใดมีกรรมมาก็สามารถที่จะผ่อนหนักให้เป็นเบาได้เพราะสิ่งศักดิ์สิทธิ์เวรกรรมต่างๆเกรงใจพระเกรงใจเจ้าสืบเนื่องจากพระพุทธองค์ทรงอุบัติขึ้นทรงได้แสดงธรรมเทศนาต่อเหล่าเทวดาฟ้าดินสรรพสัตว์ทั้งหลายจึงมีการอโหสิกรรมกันเกิดขึ้นตัดกรรมต่อกันยกถวายพระพุทธเจ้าเพื่อเป็นอภัยทานวัดเนี่ยถือว่าเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์นะครับพิธีกรรมทางพระสงฆ์หรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะการสวดมนต์ปฏิบัติธรรมเนี่ยก็ถือว่าเป็นการสลายเคราะห์อันเป็นมงคลเคราะห์กรรมเวรกรรมของแต่ละคนเนี่ยมันหนักเบามันไม่เหมือนกันดวงมงคลเนี่ยเกิดมาเนี่ยนะมีอุปสรรคนะแต่เขาขยันอย่างดีนะปฏิบัติธรรมทำในสิ่งที่ถูกต้องตามกฎหมายและศีลธรรมเนี่ยนะดวงชะตาเขาก็มีความสำเร็จนะครับมีความเจริญรุ่งเรืองแต่ดวงชะตาบางคนขยันแบบสุดๆเหนื่อยแทบขาดใจแต่ก็ยังไม่รวยสักทีมีวิธีแก้ไขไหมก็ต้องเล่นของเครื่องรางของขลังวัตถุมงคลเพื่อเสริมดวงชะตาคนเราต้องมีของก็คือบุญกุศลคือความกตัญญูต่อพ่อแม่ความจงรักภักดีต่อพระมหากษัตริย์มีความรักความเมตตาต่อสรรพสัตว์สรรพสิ่งทั้งหลายไม่เบียดเบียนซึ่งกันและกัน 1. คนเราต้องรู้จักคิดดีก่อนคิดดีทำดีพูดดีต้องคิดดีก่อนมองโลกในแง่ดีสิ่งที่ดีจะเกิดขึ้นอย่างแน่นอนพระพุทธองค์ได้กล่าวเอาไว้จิตเป็นสุขดวงชะตาของคุณจะเปิดถ้าคุณคิดทุกข์เศร้าหมองดวงชะตาก็จะปิดโชคลาภสิ่งที่ดีจะไม่เข้าจะมีแต่สิ่งที่ไม่ดีเข้ามาเพราะฉะนั้นคิดดีเข้าไว้เป็นมงคล 2. บูชาวัตถุมงคลเครื่องรางของขลังเพื่อเสริมดวงชะตาหนุนดวงให้ดียิ่งขึ้นไม่ว่าจะเป็นวัตถุมงคลอะไรก็แล้วแต่หรือจากสำนักไหนหรือจากพระเกจิอาจารย์รูปไหนก็แล้วแต่ก็ถือว่าเป็นมงคลทั้งนั้นนะครับหรือ คุณจะบูชามหายันนะครับของอาจารย์ก็ได้เพื่อเสริมดวงชะตานะเรียกทรัพย์ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของหน้าที่การงานการเงินความรักรวมถึงโชคลาภต่างๆนะครับก็ถือว่าเป็นมงคลถ้าท่านใดสนใจที่จะบูชาดวงนะโมพุทธายะนะครับก็ติดต่อมาอาจารย์ได้นะตามข้อมูลรายละเอียดที่อาจารย์ขึ้นไว้ให้ได้เลยนะครับผ่านพิธีกรรมปลุกเสกการเป็นมงคลนะครับมีบทสวดพระคาถาให้ด้วยราคาบูชา 1,999 บาทนะครับพร้อมกรอบส่งฟรีทั่วประเทศไทยนะครับแต่ถ้าส่งไปต่างประเทศก็ต้องบวกค่าส่งให้กับอาจารย์ด้วยก็มีหลายท่านนะครับที่ติดต่อมาจากต่างประเทศอาจารย์ก็ได้ส่งไปให้เรียบร้อยแล้วโอเคนะครับถ้าท่านใดสนใจที่จะดูดวงชะตากับอาจารย์เนี่ยก็ติดต่อมาได้นะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดแชร์คลิปกดกระดิ่งให้กับอาจารย์ด้วยนะครับขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ